สวัสดีจ้าพ้อกันกับยายปานแล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่ง Jc อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้อากาศหนาวต้มข้าวต้มไว้ให้พ่อใหญ่ฝรั่งมากินตอนเที่ยงเนาะค่ะหิมะตกอากาศติดลบค่ะมื้อนี้อ่าเวลาเที่ยงเพิ่นจะกลับมากินข้าวอยู่อ่าห้องพักเนาะค่ะยายปานก็เลยต้มอ่าข้าวต้มไว้ท่าเพิ่นเนาะค่ะข้าวต้มไก่แล้วก็
ต้ม
กินกับเอ่อ
Not big.
ไข่ต้มยางบักตูมเนาะค่ะ
อืม Mm, don't put too much after taste. You need to taste first. You put much after you cannot eat.
That's why I say, oh, good maybe say, your, your place or not? I say, maybe.
Okay.
You can, you can show. Mmm. C'est bon.